ป๊าดแปม มึงไปเฮ็ดอิหยังมานี่
กูบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยเด้ผัวกูอะ support ทุกอย่างเลย
จักแม่นวาสนามึงดีคักเนาะ อยากได้หยังก็ได้ เบิ่งกูติล่ะ ผัวจนก็จน เป็นหยังชีวิตเฮามันต้องลำบากขนาดนี้นำ เบิ่งคนอื่นแหน่ ได้กินของดีๆ แต่งตัวดีๆ มีของแบรนด์เนมใช้
ว่าแต่มึงอะบ่อยากสำบายกับหมู่ติ
กูก็อยากอยู่ แต่คงสิบ่มีไผมาเอากูดอก
กูสิแนะนำทอมคนหนึ่งเป็นหมู่ของผัวกู สายเปย์หล่อรวยบักคักเลยดิมึง
ฮะ อีหลีติ ป๊าด แปม มึงไปเฮ็ดอิหยังมานี่ คือแต่งตัวดูดี แถมยังใส่ของแบรนด์เนมเต็มโตคักแท้
กูก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยอะ มื้อหนึ่งอะกูก็แค่แต่งตัวสวยๆถ้าให้ผัวทอมมาหาไปช้อปปิ้งอยู่ห้าง เนี่ย กูบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยเด้ ผัวกูอะ support ทุกอย่างเลย
แสดงว่าผัวมึงรวยคักเลยติ
ก็ประมาณนั้นล่ะ
โอ้ย จักแม่นวาสนามึงดีคักเนาะ อยากได้หยังก็ได้ เบิ่งกูติล่ะ ผัวจนก็จน แถมเฮ็ดงานได้ค่าจ้างได้มื้อละ100 200หนึ่ง จักมื้อใดสิรวยนำเขาจักเทื่อ
กับผัวมึงมันกระจอกไง กูเหรอบ่เข้าใจอีหลีว่ามึงอะทนคบกับมันไปได้จังใด ถ้าเป็นกูนะ กูเลิกไปแต่โดนละ คบไปก็บ่เฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้น ผู้หญิงสวยๆแบบเฮาอะทอมมาจีบเยอะแยะ มึงอะจมปักอีหยังกับบักทอมบูนั่นโอ๊ยจะอีหยัง
เออ แต่กูก็ลิโตนมันน่ะ มันดีกับกูมาตลอดเลยเด้มึง แถมยังซื่อสัตย์บ่เคยเจ้าชู้อีก
สิเอาอีหยังมาเจ้าชู้คะ ทอมจนจนเผาถ่านขายไปมือๆแบบนั่นน่ะบ่มีผู้ใดเอามันดอก นอกจากมึงอะอีใบ
เจ้าของ
เอ้า ไป ใส่มาน่ะ
เขาไปหาหมู่มาน่ะ แล้วมื้อนี้เผาถ่านเสร็จแล้วบ่
อืม ใกล้เสร็จแล้วเจ้าของมีหยังบ่
ว่าแต่ได้จักบาทล่ะ
อืม ประมาณ100-200นี่ล่ะ เจ้าของมีหยังบ่
เอ่อ บ่ บ่มีหยังดอก
ใบ เจ้าของมีหยังในใจบ่ เขาเห็นท่าทางเจ้าของแปลกๆนะ เขารู้สึกบ่สบายใจเลย
บ่มีหยังดอก ใบแค่รู้สึกว่าเป็นหยังชีวิตเรามันต้องลำบากขนาดนี้นำ เบิ่งคนอื่นแหน่ ได้กินของดีๆ แต่งตัวดีๆ มีของแบรนด์เนมใช้ แต่เราล่ะบ่มีหยังเลย แถมเงินสิซื้อข้าวกินแต่ละมื้อก็ยังบ่พออยู่
ก็ชีวิตคนเฮามันบ่คือกัน เจ้าของก็อย่าเอาตัวเจ้าของไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย
ก็เพราะว่าบูบ่เคยเปรียบเทียบกับไผเลยไง ชีวิตมันก็เลยจนอยู่แบบนี้ล่ะ เบิ่งแหน่ขายถ่านในมื้อละ200แล้วยามใดมันจะสบายนำเขาจักเทื่อ
แล้วเจ้าของสิให้เขาเฮ็ดจั่งใด ก็เฮามันเกิดมาจน การศึกษาก็บ่มี สิไปสมัครงานดีๆไสเขาก็คงบ่รับ สิ่งเดียวที่เขาสิเฮ็ดได้ตอนนี้ ก็คงเผาถ่านขายนี่ล่ะ
โอ้ย สร้างมันเถาะใบกระโจมไปจั่งซั้นล่ะ
เอาจั่งซี้ เดี๋ยวมื้อแลงเขาสิพาไปกินหมูกระทะ เอาบ่ ใบก็จั่งสิได้อารมณ์ดีไง
ใบ มึงเบิ่งนี่ กูเพิ่งได้กระเป๋ามาใหม่
ป๊าด งามบักคักเลยว่ะ กูได้ยินมาว่าใบนี้นะหายากบักคักเลย แถมยังราคาหลายหมื่นอีกบ่แม่นติ
แม่นแล้ว แต่กูอ่ะบ่ได้ใช้เงินจากของซื้อสักบาทเลยเด้ ผัวกูซื้อให้อ่ะ
ป๊าด ซื้อกระเป๋าราคาหลายๆหมื่นให้มึงเลยติ มึงน่ะน่าอิจฉาเนาะ เอะอะเอะอะผัวก็เปย์ตลอดเลย
แม่นแล้ว นี่ไงกูถึงบอกว่าถ้าเฮามีผัวดีอ่ะ ชีวิตเฮาอ่ะก็สิถูกยกระดับขึ้น ว่าแต่มึงอ่ะบ่อยากสำบายกับหมู่ติ
กูก็อยากอยู่ แต่คงสิบ่มีไผมาเอากูดอก
มึงก็ไปเลิกกับผัวเก่ามึงติล่ะ มีผัวอยู่แบบเนี่ย ผู้ใดสิกล้ามาจีบล่ะ
เออ
เอาน่า ถ้ามึงเลิกนะ แล้วมึงโสดอ่ะ กูสิแนะนำทอมคนหนึ่งเป็นหมู่ของผัวกู สายเปย์หล่อรวยบักคักเลยดิมึง
ฮะ อีหลีติ
แม่น มึงก็ลองไปตัดสินใจเบิ่ง คนงามๆแบบมึงอ่ะ สมควรที่สิมีชีวิตดีๆเด้ บ่แม่นใช้ชีวิตแบบสมถะแบบเนี่ย
อืม ก็ได้
นั่นเด้หมู่ผัวกูมาแล้ว นี่ปาน หมู่แก๊งเดียวกับผัวกู บ้านปานน่ะเฮ็ดธุรกิจขายหมูส่งออก หล่อรวย สปอร์ต ใจดี แถมยังสายเปย์อีกเด้มึง
อืม โคตรน่ารักเลยอ่ะ
ว่าแต่ ใบบ่ทันได้มีผู้บ่าวแม่นบ่ครับ
เออ
แม่นจ้า อีใบอะ ทอมมาจีบมันบักหลายเลยเด้ แต่มันอะก็บ่มักไผจักคนเลย
แม่น พอดีว่าใบยังหาคนที่คู่ควรที่จะมาดูแลบ่ทันได้น่ะ ก็เลยยังบ่มีไผ
อืม คันซั้น ก็คงต้องเป็นเราแล้วล่ะ ใบฮู้บ่ ว่าใบอะ งามที่สุดตั้งแต่ปานเคยเห็นมาเลยอะ แฮ่งเบิ่งไกลๆ แฮ่งงาม
ปากหวานคักเนาะ
ก็อีหลีเนาะ ว่าแต่ถ้าอยากได้อิหยังอะบอกปานเลยเด้อ ปานสิซื้อให้ทุกอย่างเลย
ฮะ ป้านจะซื้อให้ใบบ่ทุกอย่างอีหลีบ่
แน่นอน ถ้าปานคบกับไผแล้วอะ ปานอะเปย์เต็มที่เลย ขอแค่บอก
แล้วถ้าใบอยากได้ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดล่ะ
สบายบ่มีปัญหา
โอ้ย ใจดีบักคักเลยอะ
เอาเป็นว่า เดี๋ยววันเสาร์อะปานสิพาไปซื้อของเด้อ สิพาไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใบใหม่ให้พร้อม โอเคบ่
อืม จังแม่นตาฮักคักเนาะ ใบน่ะคิดว่าผิดเลยที่เลือกคบกับปาน ขอบคุณหลายๆเด้อที่รัก เฮ้ย ความรู้สึกของการถูกเปย์มันเป็นแบบนี้นี่เอง รู้แบบนี้นะมีผัวใหม่แต่โดนแล้วก็แล้ว อุ๊ย แบบนี้นะต้องเติมความสวยซะละ
ไป
บัว
เฮ็ดอีหยังคือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แท้
เอ้า ก็คนมีความสุขเนาะมันก็ต้องยิ้มไปธรรมดา
ความสุขอีหยังบอกเขาได้บ่
อย่ามายุ่งได้บ่เรื่องส่วนโต
เอ้า ทุกมื้อนี้เฮามีความลับอยู่ติแต่ก่อนใบคือบอกบ่ทุกเรื่องเลย
แต่เรื่องนี้มันบ่จำเป็นจะต้องบอกไง ฮู้แค่ว่ามื้อนี้นะใบน่ะโคตรมีความสุขเลยล่ะ ว่าแต่ มื้อนี้เผาถ่านเสร็จแล้วติ
อืมเสร็จแล้ว นี่ล่ะก็เลยว่าสิมาชวนใบไปย่างตลาดนำกันนี่ล่ะ
แอะ ตลาดนัดพะนะ บ่ไปดอกเด้อแออัดก็แออัดฮ้อนก็ฮ้อนใบบ่มัก
เอ้า ก็แต่ก่อนใบเป็นคนชวนเขาไปย่างตลาดตลอดเลยเด้
นั่นมันก็แต่ก่อนแต่ตอนนี้นะใบมักย่างห้างมากกว่า อุ้ยอย่ามาเสาสี่เลยเถอะนะรำคาญไปดีกว่า
เอาพากันมาแล้วตี อุ๊ยได้ถุงอีหยังมาเยอะแยะเลย
ได้หลายอย่างเลยอะแปมทั้งโทรศัพท์ใหม่กระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าเนี่ยเบิดไปเกือบแสนเลยอะ
แหม่แหม่แหม่ป้านนี่ก็สายเปย์คักเนาะแล้วแบบเนี่ยสิบ่ให้อีใบมันหลงได้จั่งใดล่ะ
เล็กๆน้อยๆอ่ะแปม
นั่งก่อนนั่งก่อน
ฮู้บ่ตั้งแต่ใบคบกับป้านน่ะชีวิตใบก็มีความสุขขึ้นบักคักเลยเด้ อยากกินหยังก็ได้กินอยากได้หยังก็ได้ นี่ล่ะชีวิตที่ใบใฝ่ฝัน
เห็นบ่กูบอกแล้วว่าถ้าเฮามีแฟนดีอะชีวิตเฮาก็สิดีขึ้นตาม ดีกว่าไปคบกับพวกทอมจนจนมันนอกมันนอกแถวบ้านเฮาอะแบบนั้นน่ะยิ่งคบนะยิ่งเสียในชีวิตเฮาอะตกต่ำ
อืม ขอบใจมึงหลายๆเด้อแปมที่ซอยแนะนำสิ่งดีๆให้กับกูนะ
ญ้อนว่าฮักคน ง่ายก็เลยเจ็บซ้ำๆ พ้อแต่คนใจดำเข้ามาตั๋ว ฮักไผกะทุ่มจนเบิดใจ ผลสุดท้ายเป็นควายบ่ฮู้ตัวน้องนอนไห้แต่อ้ายนั่งหัว รู้ตนเจ้าของ น้ำตามันไหลมาเป็นทาง
บัว มาอยู่นี่เอง ใบตามหาต้องโดน นี่ ใบซื้อขนมมาฝากพอดีมาแต่ในเมืองอ่ะ
ไปกับผู้ใด
กับหมู่น่ะ
นี่ใบคิดว่าบูโง่ติ หมู่ หรือคนใหม่กันแน่ เป็นหยังใบเครียดกับบูแบบนี้ คันบ่ฮักเป็นหยังคือบ่บอกกันดีๆบูผิดอีหยังอะ เป็นหยังคือยามน้ำใจกันคักแท้
รู้เรื่องแล้วติ รู้เรื่องแล้วก็ดี จะได้บ่ต้องอธิบายอีหยังยาก บูบ่ได้ผิดอีหยังดอก ใบเองนี่ล่ะที่เป็นคนผิด ใบอยากได้คนเอาใจ อยากให้คนซื้อนั่นซื้อนี่ให้คนอื่นเขา แล้วตอนนี้นะก็มีแค่ปานคนเดียวเท่านั้นที่ตอบสนองความต้องการของใบได้
แล้วบูละใบ เขาคบกันมาตั้งหลายปีเด้ ใบบ่เสียดายเวลาติ
ก็ย้อนว่าเสียดายเวลานี่ล่ะ ใบเลยบ่อยากจมปักอยู่กับคนจนๆแบบบู ทุกคนมีสิทธิ์เลือกบ่แม่นติ ในเมื่อโอกาสมาถึง ใบก็แค่คว้าไว้ ใบผิดหม่องใด
แล้วบูผิดอีหยังล่ะ ที่ผ่านมาบูฮักใบมาตลอดตามใจใบทุกอย่าง บ่เคยเฮ็ดให้ใบเสียใจเลย
แต่บูมันจนไง ทั้งจน ทั้งโง่แถมอนาคตก็บ่มี มันบ่มีไผดอก ที่อยากฝากชีวิตไว้กับทอมกระจอกกระจอกแบบบูนะ ที่จริงใบก็บ่คิดว่าจะบอกเลิกบูในตอนนี้ดอกเด้อ แต่ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว ใบก็ถือโอกาสล่าบูตรงนี้เลยละกัน ต่อจากนี้ไป บูบ่ต้องมายุ่งกับใบอีก เพราะใบนะ กำลังมีชีวิตที่โคตรดีเลย แล้วถ้าบูฮักกันอีหลีก็ขอให้เฮาจบกันส่ำนี้ซะ
ไป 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 ไป
เอาไป มึงไปเฮ็ดหยังมาหน้ามึงคือใสแท้สิวฝ้ากระที่เคยเป็นก็หายเกลี้ยงเลย
อ๋อ นี่เด้ครีมปีศาจ Jumbo skin ใส่ดีบักคักเลย ตั้งแต่กูใส่มาน่ะหน้ากะขาวใสขึ้นบักคักเลย บ่แต่งหน้าน่ะก็บ่โทรมที่สำคัญน่ะ ซึมไวแถมกลิ่นยังหอมละมุนอีกต่างหาก
ติแพงบ่นี่
บ่แพงดอก แค่กระปุกละ190 บาทเอง
นี่ล่ะเนาะที่เขาว่าของดีบ่จำเป็นต้องแพง เดี๋ยวกูอะสิไปลองซื้อมาใช้เบิ่ง เออ แล้วว่าแต่มึงอะเลิกกันกับบักทอมบูนั่นไป
อืม เลิกละ
แล้วมันว่าจั่งใดล่ะ
ก็บ่ว่าจั่งใดเดะล่ะ ก็เอาแต่ฮ้องไห้ฟูมฟายน่ารำคาญที่สุดเลย แต่ต่อให้มันสิบ่ยอมเลิกกับกูอะนะ แต่มันก็เฮ็ดหยังกูบ่ได้ดอก เพราะกูน่ะบ่มีทางกลับไปเอามันแน่นอน
ดีแล้วเด็ดขาดไปเลยเพื่ออนาคตของเรา
อืม ว่าแต่ มื้อนี้เป็นหยังปานคือมารับช้าแท้วะ ปกติน่ะจะมาก่อนเวลานัดตลอดเลยเดะ
สงสัยเดี๋ยวก็คงมาละมั้งถ่ายจะข้าวก่อน
อืม
ผัวส่งอิหยังมาวะ เฮ้ย ใบ มึงเบิ่งนี่
ฮะ ปาน นี่ปานยืนกอดกับผู้ใดอ่ะ
กูก็บ่รู้คือกันน่ะ ผัวกูทายส่งมา ทอมไฮโซมันก็เจ้าชู้แบบนี้ละมึง ผัวกูก็เจ้าชู้คือกัน มึงก็ทำเป็นหลับหูหลับตาไปโลด
บ่ได้ อีผู้หญิงหน้าใดที่มันกล้าแย่งของของกู มันจะต้องเห็นดีกัน กูจะต้องโทรไปเคลียร์กับปานมันรู้เรื่อง ฮะ เบอร์กูถูกบอกวะ เฮ้ย แฟนกูก็ถูกบอก เป็นหยังปานคือบอกว่า
เออ สงสัยอ่ะ มึงคงสิถืกเทแล้วล่ะ
ฮะ ถือแค่ ไซปานบอกว่าจะฮักแค่กูคนเดียว
โอ๊ย ทอมรวยๆมันก็ปากหวานแบบนี้ล่ะ พอมันได้เฮาแล้วอะมันก็ถิ่มไปเอาผู้ใหม่ เออ แต่อย่างน้อยๆอะมึงก็คิดว่ามึงได้ของมาตั้งหลายชิ้นเด้ กูว่ามึงหาเอาใหม่ซะเนาะ
เอาอีแปมมึงเป็นหยังคือบอกแบบนี้ บัว
ใบกลับมาและติ
แมน ใบถือเขาทิมแล้ว แต่ถ้าบูอยากสมน้ำหนาใบ บูก็สมน้ำหนาใบมาเลยได้เต็มที่ เทื่อนี้นะใบตัดสินใจพลาดแห้งที่คิดไปคบกับคนแบบนั้นนะ สุดท้าย มันก็บ่ได้เห็นค่าของใบอีหลี มันก็แค่หลอกฟันใบ แล้วก็โยนเศษเงินของมันให้ใบคือจังผู้หญิงขายโตก็แค่นั้นล่ะ
บ่เป็นหยังเด้อ คนเฮามันผิดพลาดกันได้นะ บูเข้าใจใบทุกอย่าง แล้วบู ก็บ่เคยคิดที่สิสมน้ำหน้าใบเลย เพราะว่าบูก็รู้ตัวดีอยู่ว่า บูคือสิเฮ็ดให้ใบสะดวกสบายได้บ่คือคนอื่นน่ะ แต่ว่า ถ้าใบให้โอกาสบูอีกเทื่อนึง บูสัญญาเด้อ ว่าบูสิเฮ็ดทุกอย่างให้ดีที่สุด
บ่เป็นหยังดอก ตอนนี้นะใบฮู้แล้ว ว่าเงินทองมันบ่ได้เฮ็ดให้เรามีความสุขขนาดนั้น มันก็แค่มีค่ากับเราแค่ช่วงแรกแค่นั้นล่ะ หลังจากนั้นมันก็บ่ได้มีค่าอิหยังเลย ความซื่อสัตย์ต่างหากล่ะ ที่เฮ็ดให้คนที่เราฮัก กับเรามีความสุขกันไปตลอดรอดฝั่งได้ จั่งใด ใบก็ต้องขอโทษบูเด้อ ที่หลงผิด จนเฮ็ดให้บูต้องเสียใจ
บ่เป็นหยัง บูอะ ดีใจซะอีกที่ใบกลับมา แล้วก็ให้โอกาสบู ได้จับมือกับใบอีกเทื่อนึง ชีวิตคู่ของเฮา ถ้าเฮาบ่ฮู้จักให้อภัยกัน เฮาสิไปกันต่อได้จั่งใดแม่นบ่
ย้อนว่าฮักคน ง่ายก็เลยเจ็บซ้ำๆพ้อแต่คนใจดำเข้ามาตั๋ว ฮักไผกะทุ่มจนเบิดใจ ผลสุดท้ายเป็นควายบ่ฮู้ตัวน้องนอนไห้แต่อ้ายนั่งหัวรู้ตนเจ้าของ น้ำตามันไหลมาเป็นทาง พา งเบิดแล้วหัวใจ จักสิรอดได้ฮอดมื้อใด โอ้ เมิดแฮงสิยืนกลืนเข้าบ่ลงมันแค้นจอลอ แขนลากขาลอยเจ็บคักฮู้บ่ ขนาดหมอบ่รับรักษา หมอสั่งยาดไว้ ให้ทำใจสะเดอเพิ่นว่า คนไข้ตอนนี้เข้าขั้นโคม่า